บรรยากาศเลิกงานตี 5ครับผม ล้างออกวืนๆครับ <laughs> บ่มีโอเลย นบเฮ็ดโอนบ ฮะนบ เฮ็ดโอวะ โอ้กุมารทำไม โอ้ตาย ทีมงานบ่มีโอ <laughs> ครับผมบ่ได้เฮ็ดโอจักมือว่ะ ก็ได้โออะไรแล้วกัน11โอ้ตายตายเลยนะห้องกินแก้วบ่คักวะ บ่ได้เฮ็ดโอจักมือเลยวะ โอ้ โอ้ยถ่ายอยู่หั่นอีกอาทิตย์เดียวนึงอ่ะบัดนี้นะครับผมบรรยากาศหลังเลิกงานพี่น้องแต่บรรยากาศตี 5มื้อนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนจักหน่อยครับผม ฮะ12 13นี่ครับผม แยกย้ายกันแล้วครับอยู่คนละฝั่งครับพี่น้อง สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องม่อนซังชาแนลกับการใช้ชีวิตในต่างแดนครับผมพี่น้องบรรยากาศหลังเลิกงานออกโอกันแล้วครับผมตี 5ยังไม่ได้เฮ็ดโอเลยครับผมอาทิตย์นี้พี่น้อง โอ้ยเสียเวลาอีกจากมื้อนะอันนี้มื้อนี้วันที่22 23มาที่ครับผมพี่น้องผมก็ได้โอ12 13ชั่วโมงนะครับผมตายเดือนเนี่ยครับผมบอกตรงรถว่า โอ้โหลำบากเลยครับผมมันเป็นสถานการณ์นี่พี่น้องโอ้มีครับผมได้ออกโอทุกมื้อทุกมื้อเลย โอ้ยคุณบรรยากาศยามมื้อเช้าๆเป็นสีเย็นๆเนาะมื้อนี้แม่พี่น้อง เป็นจังฝนที่ตกนี่แหละครับผม เป็นครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับผมมื้อนี้พี่น้องโอ้เบิ่งเข้าเขาแป๊บเดียวเด้นะเห็นว่าผมถ่ายคลิปมื้อนั้นนะเขาหอกระดำแล้วเด้มื้อนี้เขียวปื้อๆแล้วครับผมนี่เห็นปะข่าวเดียวนะครับผมจังซี่ละผู้ใดสิมาพี่น้องโอ้คิดให้มันดีๆนะครับผมที่มาญี่ปุ่นเรทเงินลงค่ากันผมตอนนี้ เมื่อวานนี่ เรทเงินลงอยู่ประมาณ22น้อยๆครับผมพี่น้องถือว่าหนักหนาเอาการอยู่นะครับผมสำหรับเรทเงินเนาะหนึ่งเรทเงินนะครับผมปัจจัยหลักๆเลยคือว่าเรทเงินถือคักพี่น้อง เรทเงินถือแฮงนะครับผมแล้ววันนี้งานมันกะ บ่ค่อยมีโอทีปานใดนะครับผมถือว่าบ่มีเลยล่ะนะครับผมพี่น้องเพราะว่าอีกอาทิตย์กว่าๆนี่ก็ตัดวีคแล้วสิ้นเดือนแล้วผมเพิ่งได้โอ10 12ชั่วโมง13ชั่วโมงเองนะครับผมพี่น้องก็ถือว่าโอ้ หนักอยู่เอาการอยู่นะครับผมถ้าสิเป็นสถานการณ์จังซี่ก็โอ้ ลำบากอยู่นะครับผมพี่น้องผู้ใดสิมากะ คิดมันดีๆนะครับผมพี่น้องตัดสินใจมันคักนะครับผม มาแล้วมันได้เสียเงินมาแล้วมันสิลำบากใจเด้นะครับผมพี่น้องเป็นหนี้เป็นสินนะครับผมสำหรับผู้ที่กำลังหาข้อมูลผู้ที่ยากมาอยู่ นะครับผมพี่น้องอันนี้คือว่าบอกกันตรงๆเลยบอกตรงๆเลยว่าตอนนี้ญี่ปุ่น บ่คือครับผมพี่น้องบ่คือนะครับผมแต่ผมก็บ่รู้หรอกว่าผมจะอยู่ฮอดปีใดนะครับผมพี่น้องแต่ว่าก็ ลองมาอีกอย่างน้อยสักก่อนนะครับผมว่า สถานการณ์มันสิ ไปทิศทางใด นะครับผมพี่น้องเบิ่งเรียนเงินก่อนเบิ่งงานก่อนนะครับผมก็ได้สิมาเป็นคือจังซี่มันก็บ่คือพี่น้องเสียเวลาซื้อนะครับผมเสียหลายเลย ผมเสียเลยนะครับผมว่า หลายๆคนอยู่ในญี่ปุ่นตอนนี้ก็ คิดไว้อ้ายหาทางใหม่คือกันนะครับผมพี่น้องแต่ถ้าสิมาเป็นจังซี่นี่โอ้โหผมบอกไว้เลยว่า ลำบากแฮงนะครับผมพี่น้องลำบากอีหยังวะติ หนึ่ง หลักๆเลยก็คือว่าเรทเงินบ่เป็นใจนะครับผมพี่น้องสอง งานก็บ่ค่อยมีโอทีปานใดนะครับผมพี่น้องแล้วก็ สามนะครับผมพี่น้องค่าครองชีพทุกอย่างแพงไปเบิดนะครับผมพี่น้องบ่ว่าสิเป็นแนวอยู่แนวกินเครื่องสูงเครื่องใช้มื้อนี้ โอ้โหผมบอกเลยว่า เอาการเลยนะครับผมพี่น้อง สำหรับที่ผมเปรียบเทียบใส่ให้เบิ่งนะครับผมเมื่อก่อนนะครับผมพี่น้อง เมื่อก่อนนี่เอาเงินไว้นี่ เอาเงินไว้ 4-5 ใบนี่เงินเหลือเด้นะครับผมแล้วก็เมื่อก่อนนี่กินเที่ยวเล่นหลายพร้อมนะครับผมซุมื้อนี้แทบจะบ่ได้ไปเที่ยวไปกินไปหยังเลยนะครับผมพี่น้องเอาเงินไว้นะครับผมเวลาเราไปซื้อของนะสังเกตเบิ่งเลยนะครับผมพี่น้อง ซื้อของซ้ำเก่านะครับผมแต่ว่าซุมื้อนี้ เหมือนเฮาจ่ายเงินหลายกว่าเก่านะครับผมพี่น้องตามที่ผมถ่ายคลิปสู่พี่น้องเบิ่งว่า ของใช้แห้งแพงของกินก็แพงอีกนะครับผมพี่น้องอันนี้คือว่าบอกกันตรงๆเลยนะครับผมว่าสำหรับผู้ที่เพิ่นอยากมานะครับผมพี่น้องว่า ยังบ่รู้ว่ามันเป็นจังไดเที่ยนะครับผมพี่น้องคือว่า ลองศึกษาหาข้อมูลเบิ่งให้มันคักๆซะก่อนนะครับผมพี่น้องบ่ได้อยากให้ว่ามาโลมา โอ้ลำบากอีหลีเด้พี่น้องผมบอกเลยว่าคันมันเสียมาบางแสนบางแสนหนึ่งแสนเอ็ดแสนสองแสนสามจังซี่น่ะเป็นไปตาเสียมาอยู่คันบักเสียมาบัก200,000 300,000นี่พี่น้องซัวแลนซัวได้มารวมค่านั่นค่านี่อีกเบิดๆแล้วแฮะ300,000นี่ผมบอกไว้เลยว่า ยากนะครับผมลำบาก นอกจากว่าสิมาเจอม่องฟุกอีหลีม่องมีโอเฮดอีหลีนะครับผมม่องที่ว่าได้เงิน20ใบอัพจังซี่นะครับผมเหลียหักแล้วก็ถือว่าโอเคอยู่ คันต่ำก็20ใบแล้วคันเหลียหักต่ำก็20ใบนี่ก็คือว่า โอ้ ลำบากเลยนะครับผมพี่น้อง ตะกี้ส่งบ้าน11ใบได้30,000นะครับผม ซุมื้อนี้ส่งบ้าน13ใบยังบ่ฮอด30,000เลย นะครับผมพี่น้องอันนี้ผมสิบอกไว้ให้นะครับผม อันนี้จากใจคนที่อยู่ ในญี่ปุ่นนะครับผมพี่น้องที่ว่าเฮ็ดงานอยู่ตอนนี้นะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนก็สิ คิดคือผมนี่แหละนะครับผมพี่น้องแต่ว่าผู้เพิ่นอยู่ไทยผู้เพิ่นกำลังสิมานี่เพิ่นก็บ่รู้เพิ่นก็สิคิดแค่ว่า มันก็สิดีกว่าอยู่ไทยนะครับผมพี่น้องอันนี้ผมบอกตรงๆว่าการท้าอยู่บ้านเฮา มีเงินเดือน 2-3 หมื่นนะครับผมพี่น้องหากค่านั้นค่านี้เหลือเดือนละหมื่นหรือว่าเดือนละเท่าใดก็อยู่บ้านเฮาก็สิดีกว่านะครับผมแต่ถ้ามาอยู่นี่สิมาหวังเอาเงินเดือนบัก 4-5 หมื่นซุมื้อนี้ยากนะครับผมบอกเลยว่ายากนะครับผมพี่น้องเพราะว่าอย่างปกติเพราะว่าเรทเงินมาต่ำนะครับผมพี่น้อง คือว่าปัจจัยหลักๆเลยคือว่าเรทเงินต่ำนะครับผมสิประหยัดปานใดก็ลองเบิ่งนะครับผมพี่น้องอันนี้ผมบอกตรงๆเลยนะครับผมคือว่า บอกจากใจเลยนะครับผมพี่น้องสำหรับผู้ใดที่เพิ่นกำลังสิมานะครับผมบางคนกับว่ากระทั่งมาคู่ผัวเมียมันเป็นจังได คันมาคู่ผัวเมียคันเสียมาบ้าง300,000ก็เป็นตะมาอยู่ นะครับผมพี่น้องก็ถ้ามาคู่ผัวเมียก็ถ้ามีงานคู่เด้ออันนี้พูดถึงว่านะครับผมคันมีงานคู่กันเสียมา 4-5 แสนแล้วก็บ่ต้องมาดอกพี่น้องเอาเงิน 4-5 แสนไปเฮ็ดแนวใหม่ดีกว่าบ่ซั่นก็ซอกไปทางเกาหลีแล้วไปประเทศใหม่ดีกว่า ผมบอกตรงเลยว่าเงินเดือนอยู่ญี่ปุ่นตอนนี้ ซ้ำๆกับไต้หวัน แล้วก็ บ่ห่างจากไทยหลายปานใดนะครับผม อันนี้คือว่าเงินส่งบ้านเด้นะครับผมพี่น้องสลับม่องผมอยู่นะครับผมแต่ว่าม่องอื่นก็บ่รู้สิเป็นจังไดแต่ก็เห็นในเพจผมก็ทักมาถามผมหลายอยู่ว่าบางม่องส่งบ้านบ่ถึง 30,000 ก็หลายบ่มี OT เฮ็ดก็หลายนะครับผมพี่น้องเฮ็ดงานบ่เต็มมือก็หลายนะครับผมบอกตรงๆเลยว่า มันหนักนะครับผมพี่น้องสำหรับผู้ที่เพิ่น สิมาใหม่แล้วก็ผู้ที่ว่ามีภาระหลายๆสิมานี่นะครับผมพี่น้องสิมาหาเงินส่งบ้าน ใส่หนี้ใส่สิน เดือนละ 40,000 3-4 หมื่น 50,000 จังซี่นี่ บ่ต้องมานะครับผมพี่น้องไปประเทศใหม่ดีกว่า นะครับผมอันนี้คือว่าบอกกันตรงๆเลยว่า มันบ่คือขนาดนะครับผมพี่น้องคันมันดีผมก็ว่ามันดีนะครับผมคันมันคือผมว่ามันคือคันมันเป็นตามาผมก็บอกว่ามันเป็นตามาเนาะ อันนี้ก็บ่ได้ทั้งนั้นนี่ก็บ่ได้บอกว่าญี่ปุ่นประเทศญี่ปุ่นบ่ดีเด้มันดีอยู่แต่ว่ามันผิดแค่ว่า เรทเงินมันถูกเด้อพี่น้องแล้วก็ค่าครองชีพมันสูง แล้วบัดนี้ค่าครองชีพมันสูงแล้วก็ งานมันก็บ่ค่อยมี OT จังซี่นะครับผมมันหลายปัจจัยแล้วมันก็หลายอย่างนะครับผมพี่น้องอันนี้ก็คือว่า บอกพี่บอกน้องไว้เตรียมกันไว้สำหรับผู้ที่เพิ่นกำลังอยากสิมานะครับผมคิดเบิ่งคักๆนะครับผมพี่น้องหาข้อมูลให้มันดีๆซะก่อน ค่อยตัดสินใจสิมาคันแม่นมาก็เป็นหนี้เป็นสินมาคือเก่านะครับผมก็ถ้าผู้บ่ได้ยืมหนี้ยืมสินมามันก็โอเคอยู่ นะครับผมพี่น้องก็ถือว่ามันก็ค่อยๆกินค่อยๆไป เพราะว่ามันก็อยู่ได้หลายปีนะครับมันอยู่ได้เป็น10 ปีเลยนะครับผมแต่เราก็ต้องสอบเอานะครับผมทราบผู้ใดเพิ่นอยากมาเนาะ โอ้มื้อนี้ก็ส่งเว้าหลายแท้แล้วพี่น้อง มันเป็นความในใจนะครับผม เฮ็ดงานเมื่อยพี่น้อง ซ้ำถึกลดค่าแรงซ้ำถึกลดเงินเดือนลงในตัวนะครับผม นี่ฮอดบ้านแล้วครับ ออกตี 5ครับผม ไม่ แวบถึงบ้านแล้ว เพิ่งสวนผักผมครับ พุ่นนะ ผักผมกำลังงามเลยที่นี่ ปื้อผักอีตูพี่น้องนี่ผักอีตู ผักแพรวพุ่นนะต้นหอมผม ปลูกไว้ก็พอได้กินอยู่นะครับผม เฮ็ดหยังกินเนาะมื้อนี้เนาะ เมื่อย ผักครับ กำลังงามพี่น้องผักอีตูด้วยนะ พุ่นนะผักอีตูบ้านเฮาด้วยนะครับผมนี่อันนี้ซื้อจากร้านขายผักอันญี่ปุ่นนี่แหละซื้อเป็นไหมแล้วก็มาเพาะเอา หอมแกงใส่ไก่เบิ่งได้เนาะอันนี้ใบกะเพราครับผมนี่ ใบกะเพรา นะครับผม ผักแพรวคุณนะ โอ้บักหลายอย่างวะ ต้นมะเขือเล่นกำลังขึ้นครับผม สุดยอด เดี๋ยวสิหาหน่อยกินแซ่บๆอยู่มื้อหน้ากัน เอ้ย เฮ็ดหยังกินเนาะครับผมมื้อนี้พี่น้องเอ้ย แต่เช้าวันนี้ก็กินข้าวก็ที่ผมก็ได้ที่เลิกงานเช้างานสวยก็ยังกินข้าวอยู่เด้พี่น้อง เพราะว่าอย่างที่ว่าบ่อยากฮู้เมียมาตอนเที่ยงหั่นแหมครับผมคันถ้าผมบ่กินข้าวก่อนนอนนี่ประมาณเที่ยงนี่สิเริ่มฮู้เมียเลยนะครับผมพี่น้องเที่ยงนี่ฮู้เมียเลยพี่น้องเบิ่งสิวอยู่หน้าผมครับ นี่ครับผมเบิ่งสิวอยู่หน้าผมอันนี้ผมจะให้เบิ่งหน้าสดๆเลยเด้อเหตุผลที่ผมบ่ค่อยไปถ่ายคลิปข้างนอกนะพี่น้องนี่ครับ ปั๊บพอใส่ฟิลเตอร์บัดนี้นะ <laughs> เฮ็ดหยังกินวะ ผมทอดไข่แล้วผมเอาใส่หม้อหุงข้าวไปอยู่ดินี่ เดี๋ยวอยู่เดี๋ยวผมสิ กินทอดไข่ก็ได้นะครับผมพี่น้องทอดไข่จากหน่วยนึงนะครับผม แล้วที่เรากินข้าวกันเรื่องเดี๋ยวสิมาเว้าอย่างสู้ฟังหลายอย่างอยู่นะครับผมสำหรับผู้ที่กำลังสิอยากมานะครับผมว่า ต้องอีหยังจังใดมันเป็นตามาบ่อีหยังจังใดผมสิเว้าสู่ฟังนะครับผม นี่ครับผมได้แล้วพี่น้องสำหรับเมนูกินง่ายนะครับผม ผัดผักบุ้งครับผักบุ้งซื้อมาจากร้านเวียดนามครับผมนี่ ได้บักหลายเลยที่ครับผมพี่น้อง ผัดผักบุ้งแซ่บๆนะครับผมแยกว่าสิทอดไข่อยู่ก็เลยลืมไปว่าเจ้าของมีผักบุ้งอยู่ย่านมันเน่านะครับผมก็เลยว่าสิ จัดซะก่อนนะครับพี่น้องก้อนมันซีเน่าซีเสีย นะครับผมอันนี้เฮ็ดพอได้กินง่ายซื้อนะครับผมพี่น้องเดี๋ยวแนวกินแรงตื้นขึ้นค่อยมาเฮ็ดเอานะครับผมเราที่ท้ายคลิปซื้อเบิ้งนะครับผม <laughs> นี่ครับผมผักบุ้งเราล่างซะก่อน อันนี้ซื้อจากร้านเวียดนามนะครับผมพี่น้องไปซื้อเข้ามา ไปซื้อเข้าที่ร้านเวียดนามมานะครับผมก็เลยซื้ออันนี้มาพร้อมซื้อผักบุ้งมาพร้อมนะครับผมวันนี้เมื่อว่าจะไปถ่ายคลิปกับบ่ได้ไปถ่ายนะครับผมพี่น้อง บ่ได้ถ่ายคลิปนะครับผม มาพริกครับผมนี่ง่ายๆเลยผัดผักบุ้งพี่น้อง มันต้องใส่ผักพริกหลายๆตัวให้มันเผ็ดๆแซ่บๆนะครับผม เมนูนี้ผมมักเด้เมนูผัดผักบุ้งนี้นะครับ หลังเลิกงานแซ่บๆผักบุ้งไฟแดง อยู่ต่างแดนก็แซ่บคือกัน นี่ครับผม น้องทุบกระเทียมกัน นี่ครับผมกระเทียม สูตรง่ายๆเลยครับผมนี่เครื่องปรุงครับผมเกลือนิดหน่อยรสดีครับ พระเอกของงานผงนัวครับ น้ำตาล ซอสหอยนางรม ซอสฝาเขียว ใส่ไข่พร้อม ไข่หนึ่งฟอง นี่เรียบร้อยครับผมพี่น้องสูตรนี้รับรองว่า แซ่บแน่นอนครับผมปรุงแบบนี้เลยนะครับผมพี่น้องวันนี้เราก็ ติดเตาขึ้นเลยครับผม ครับนี่ ชวบ แก้ว น้ำมันลงไปครับผมอันนี้น้ำมันเจียวเองนี่พี่น้อง อู้ใส่หลายครับปะ นี่น้ำมันครับผม 3 2 1 0ตัว ชิมก่อนพี่น้อง สุดยอดแล้วครับผม โอ้โหยังนัวเลย จดจ้าฟาดบึ้มมากเลย เรียบร้อย เฮ้ยครับผมเป็นไง เมนูเร่งด่วนพี่น้องยังเสียบด้วยนะครับ ไปครับผมบัดนี้กินข้าวด้วยกันครับ แซ่บๆเลยนะครับผม ง่ายๆพี่น้องเมนูง่ายๆเร่งด่วนนะครับผม ฟ้ากินฟ้าเฮ็ดฟ้าหลับฟ้านอนครับ มาครับผมกินข้าวนำกันพี่น้อง แซ่บๆเลยครับผมผัดผักบุ้ง ใส่ไข่นะครับผมนี่ มา ฮ้อนๆเลยควันหุยๆ หลังเลิกงานครับผมเมนูง่ายๆพี่น้อง พี่จังผมว่าเหรอครับผม ผู้ใดที่มาก็เลยพี่น้อง คิดให้มันดีนะครับผมอีหลี คิดให้มันดีๆสักวันนะครับผม มันเสียเงินมาแพงนะครับ แล้วมันเสียมาทึกๆอันนี้ผมกับว่าดอกนะครับผมเนาะอันนี้เสียมาตั้ง200,000กว่านะครับพี่น้องมาเอาเงินเดือนนึงมันก็บ่ได้หลายนะครับผมแถมเลขเงินก็มาทึกอีกนะครับผมพี่น้องอันนี้ผมบอกตรงๆเลยเด้อสำหรับผู้ที่เพิ่นกำลังสิมานะครับผม บางคนฝันจะมาเอาเงินกัน 40,000 50,000 สิ มันยากอยู่เด้ครับผมอันนี้ถือว่า ผมไม่ได้ตั๋วพี่น้องนะนี่ผมว่าจากความเป็นจริงนะครับผมที่ผมว่าที่ผมให้คลิปเนี่ยนะครับ ผมพยายามสื่อสารให้พี่น้องได้เห็นว่า มันเป็นจังใดอีหยังจังใดเพราะหลายคนก็คือว่าถ้ามันบ่ดีเป็นหยังคือบ่กลับบ้านเป็นหยังบ่ไปประเทศใหม่อันนี้ผมมันบ่ได้เสียอีหยังแล้วแหมครับผมพี่น้อง ผมตอนผมเสียมาที่แรกผมมามันก็เลขเงินมันก็ดีอยู่นะครับผมเลขเงินมันก็28 29 30อยู่นะครับผมพี่น้องเลขเงินมันมาขี้ไล่ว่างหลังๆในช่วงประมาณ 3-4 ปีขึ้นหลังช่วงโควิดมานี่แหละนะครับผมพี่น้องเลขเงินมันตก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 ลงเรื่อยๆเลยบ่ขึ้นเลยนะครับผม แล้วผมก็บ่รู้ว่าผมจะอยู่ฮอดมื้อใดผมก็บ่แน่ใจกันว่าผมรอเบิ่ง สถานการณ์มันก่อนว่า มันสิเป็นลักษณะใดว่างานมันสิเป็นจั่งใดแล้วบัดนี้ เลขเงินมันสิไปในทิศทางใดผม ยังรอเบิ่งสถานการณ์ก่อน อันนี้ที่เว้านี่บ่ได้แบบว่าบั่นทอนจิตใจสำหรับผู้ที่เพิ่นมาใหม่หรือว่าผู้ที่เพิ่นเรียนภาษาอยู่เดะนะครับผมนี่ก็ว่า เว้ากันตรงๆนะครับผมพี่น้องพอเรามาเราสิได้ยอมรับความเป็นจริงได้นะครับผม ทุกคนมันมามันมีความหวังกันอยู่แล้วล่ะนะครับ อย่างผมว่าน่ะ มาญี่ปุ่นนี่หลายคนก็สมหวังหลายคนก็ผิดหวังนะครับผม เพราะว่าเฮ็ดงานแต่ละหม้องแต่ละบ่อนนี่บ่คือกันนะครับผมพี่น้อง งานก็บ่คือกัน งานหนักก็หลายงานเบาก็หลาย งานที่ว่าได้เงินหลายก็มีหลายงานที่ว่าได้เงินน้อยก็หลายนะครับผม มันปะปนกันไปเบิดนะครับผมพี่น้อง แต่ว่าถ้าพี่น้องถามผมว่าเป็นตามาบ่เป็นจั่งใดผมบอกตรงเลยว่า บ่คือพี่น้องไปประเทศใหม่ดีกว่านะครับผมญี่ปุ่น บ่คือดอกนะครับผมลองไปหาทางใหม่เบิ่งนะครับผมพี่น้องบ่ซั้นก็รอเบิ่งเรตเงินก่อนว่ามันสิไปทิศทางใดนะครับผมมันถึงจะคุ้มค่าเราที่เรามานะครับผม เพราะเราเสียมาแพงนะครับผมพี่น้อง เสียมาแพงอีหลีมาญี่ปุ่นเนี่ยนะครับผมอันนี้ผมบอกตรงๆเลย แซ่บพี่น้องกินข้าว หลังเลิกงาน มื้อนี้วันที่เท่าไหร่แล้ว มื้อนี้วันที่ 23ละนะครับผม เราก็ได้ OT 12 ชั่วโมง 13 ชั่วโมงนี่แหละนะครับผมพี่น้องโอ้หนักการอยู่เย็นนี้นะครับผม ว่ามาแล้วปวดหัว เอาสำหรับครับผมพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะขอจบไว้สักนิดนะครับผมขออนุญาตกินข้าวอาบน้ำนอนพักผ่อนสักก่อนนะครับผมเดี๋ยวจังใดจังใดอหย่างจังใดผมที่มาเฮ็ดคลิปเว้าสู่ฟังใหม่อีกนะครับผมพี่น้องกดติดตามไว้นะครับผมจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมจะบ่ได้พลาดเรื่องราวอหย่างต่างๆ การอยู่ในญี่ปุ่นนี่นะครับผมพี่น้องสำหรับผู้ที่เพิ่นอยากมาสำหรับผู้ที่หาข้อมูลอยู่นะครับผมจังใดเราก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมเนี่ยผู้ใดสงสัยอหย่างจะถามอหย่างก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยครับผมหรือว่าจะทักเข้าไปในเพจผมก็ได้เนาะพิมพ์เป็นภาษาไทยเลยม่อนซังชาแนลนะครับผมพี่น้องทักเข้ามาถามกันได้ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมนอนหลับฝันดีครับ